พาไปที่ออสเตรเลียค่ะ ตอนนี้ชาวโลกออนไลน์เนี่ยวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลย เพราะว่ามีรถบัสคันหนึ่งเขาติดข้อความเขียนเอาไว้ว่า
อืม
get off in Thailand
เออ
ข้อความนี้หลายคนมองว่ามันสองแง่สองง่ามหรือเปล่า
ครับ
จะเชิญชวนมาเที่ยวที่ประเทศไทย หรือว่าจะเชิญชวนมาทำอะไรที่เกี่ยวกับบริการทางเพศหรือไม่
เออ คือคำคำนี้ get off in Thailand เนี่ยนะฮะถ้าดูเผินๆฟังเผินๆเนี่ยก็เหมือนกับเชิญชวนมาเที่ยวเมืองไทยเอาเครื่องมาลงที่เมืองไทยเนี่ยแหละ
ค่ะ ค่ะ
แต่คำว่า get off เนี่ยมันมีนัยยะความหมายแฝงอยู่ถูกไหมฮะ
และความหมายที่ว่านี้ก็ไม่ค่อยจะดีด้วยละค่ะ แล้วพอไปตรวจสอบไปตรวจสอบมาก็เป็นของสายการบินแอร์เอเชียที่โพสต์ข้อความนี้แล้วก็ทำการโฆษณาด้วยข้อความนี้ติดรถบัสแบบนี้
อ๋อ อ๋อ
ทั่วเมืองออสเตรเลียเลยละค่ะ
ครับ
ซึ่งโฆษณานี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็น Get off in Thailand นะคะ ซึ่งอย่างที่บอกไปถ้าเกิดว่าแปลตรงๆก็คือลงเครื่องที่ประเทศไทย หรือถ้าเกิดว่าแปลอีกหนึ่งความหมายก็คือไปมีเพศสัมพันธ์ที่ไทยกันเถอะ เพราะคำว่า
อืม
get off นี้หมายความว่าการมีเพศสัมพันธ์แบบเรื่อยเปลือย การปลดปล่อยอารมณ์ทางเพศด้วยตัวเองค่ะ เรื่องนี้นะคะทางกลุ่ม Collective Shout ค่ะ กลุ่มเคลื่อนไหวรากหญ้าเพื่อสิทธิสตรี และต่อต้านการกดขี่ทางเพศ ก็อ้างว่าโฆษณาดังกล่าวนี้เป็นการสนับสนุนการท่องเที่ยวเพื่อจุดประสงค์ทางเพศในประเทศไทยนะคะและจากตามรายงานค่ะเมื่อปี
เออ
2014 ของโครงการเอดแห่งสหประชาชาติ ก็ระบุว่าไทยมีหญิงขายบริการทางเพศกว่า 123,530 คนค่ะ เรื่องนี้นะคะทางเมลินดา ลิสวินสกี้ค่ะนักเคลื่อนไหวก็พบเห็นโฆษณานี้บนรถโดยสารที่ในเมืองบริสเบนนะคะแล้วก็โพสต์ข้อความนี้ผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์พร้อมกับกล่าวหาสายการบินด้วยว่าสนับสนุนเซ็กทัวร์ค่ะ
อืม หลังเรื่องนี้เนี่ยทางโฆษกของ แอร์เอเชีย ก็กล่าวกับสำนักข่าว BBC นะครับบอกว่า แอร์เอเชีย จริงจังอย่างยิ่งต่อปฏิกิริยาสะท้อนกลับของสังคมและทางสายการบินขอโทษด้วยความจริงใจต่อความไม่สบายใจที่มีสาเหตุมาจากความกังวลที่หยิบยกขึ้นมาเมื่อเร็วๆนี้ แอร์เอเชียยืนยันว่าเราได้ยุติการโฆษณาประชาสัมพันธ์ดังกล่าวแล้วและสั่งให้พันธมิตรด้านสื่อมวลชนถอดโฆษณานี้จากทุกจุดอย่างเร็วที่สุดและถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้เป็นวันนี้เลยโฆษกระบุไว้แบบนี้นะครับ
ค่ะขณะที่คาราคุกสมาชิกสภาเมืองบริสเบนนะคะก็กล่าวประณามโฆษณานี้ด้วยบอกว่าเป็นความเสื่อมเสียและมันไม่ควรมาปรากฏอยู่ตามท้องถนนสายต่างๆของเมืองที่ออสเตรเลียค่ะ
ครับ
ดูรายการสดช่อง นิว18 พร้อมกันได้ทุกช่องทางดังต่อไปนี้ หรือดูรับชมย้อนหลังได้ที่ Daily Motion และ YouTube New 18 อย่าลืมกด Subscribe YouTube ช่อง New 18 เพื่อติดตามข่าวสารตลอด 24 ชั่วโมง